ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ ที่จะพูดว่าพีระมิดแห่งเมืองกีซ่าหรือว่ากำแพงเมืองจีนที่มีอายุหลายพันปี เพิ่งจะฉลองปีที่ ห้าสิบ ของการเป็นมรดกโลกเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้เป็นเพราะการยอมรับในอนุสัญญามรดกโลกที่ทำให้เกิดการขึ้นทะเบียนสถานที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์และทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนนั่นเอง แต่ว่ามรดกโลกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งกว่าครึ่งค่ะ กลับอยู่ที่ทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ ในขณะที่ในทวีปแอฟริกากลับมีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะคะ เป็นความไม่สมดุลที่เชิงสถิติค่ะที่เกิดขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาที่ UNESCO ต้องการที่จะเร่งแก้ไขหลังจากนี้เป็นต้นไป แม้ในด้านหนึ่งการขึ้นทะเบียนสถานที่หนึ่งเป็นมรดกโลกจะทำให้เกิดการขยายตัวของการท่องเที่ยว รวมไปถึงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนท้องถิ่น แต่ว่าการกระทำนี้ก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะคะ เพราะว่าทำให้มรดกหลายแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมรดกโลกทางธรรมชาติ เสื่อมโทรมลงจากการรับนักท่องเที่ยวที่มากเกินไป ซึ่งในการเฉลิมฉลองการครบรอบ ห้าสิบ ปีการเกิดมรดกโลกนี้ค่ะ ทำให้ UNESCO เตรียมประกาศทิศทางใหม่ในการจัดการมรดกโลก ทั้งในแง่ของความสมดุลเชิงสถิติของแต่ละทวีปและความยั่งยืนในการอนุรักษ์นะคะ